สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลองของซะหน่อย
ลองของซะหน่อย
วันนี้น้องไตตั้น
น้องไตตัน
มีของมาเซอร์ไพรส์อีกแล้
แล้ว
ว ข้างในเป็นอะไร รู้ไหม
ไม่รู้
อ้าว งั้นเรามาแกะกันเลย
โอเคอ่ะปากแกหน่อย อยากรู้ว่ามันคืออะไรข้างในเลยแต่ถ้าเผื่อมันมีปอแปรอะไรสักอย่างที่หนูชอบเล่น
อ้าว มาดูซิข้างในคืออะไร อ้าว เปิดได้ อะไรเอ่ย
หุ่นยนต์ไดโน
อ้าว ไหนมาดูซิข้างในมีอะไร
ไดโนแพ็ค 3
เป็นห่อพลาสติก ห่อ ไหนลองแกะดูซิ
อนุแกจัดการเอง แล้วมันต้องเล่นยังไงปะครับ
อ้าว แกะเลย
อะไรเนี่ย อุ้ย อันนี้มันกดตรงไหน
คืออะไรครับ
ปืนไดโน เอา
ของเล่นเซอร์ไพรส์ เป็นปืนไดโน่
ไม่กดไม่ได้อ่ะ
ไหนดูซิ
ป้าครับทำไมกดไม่ได้อ่ะ
เป็นปืนไดโนเสาร์ สีเหลือง
เขาล็อก ป้าครับเขาล็อกไว้อยู่ใช่ไหมอ่ะ
ปืนไดโนเสาร์ อ๋อ เดี๋ยวป้าดูก่อนว่ามันเล่นยังไง อ๋อ ตรงนี้มันหมุนแก๊กแก๊กได้ อ๋อ
และต้อง
ตอนแรกที่สั่งนึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้ เล็กนิดเดียวเอง นี่แค่เท่าฝ่ามือเองนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นอันใหญ่
แต่ไม่ใช่
ๆ แต่ไม่ใช่ อันนิดเดียวเอง
ทำไมมันกดไม่ได้อะ
อ้าว เดี๋ยวลองดูซิมันจะทำยังไง ตรงนี้มันหมุนได้ หมุนทำอะไรไม่รู้ นี่ตรงนี้หมุนแก๊กแก๊กแก๊ก
น่าจะเปลี่ยนสีได้นะป่า
เปลี่ยนสีได้เหรอ
น่าจะ
เป็นรูปไดโนเสาร์ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ตรงนี้หมุนได้แค่นั้นเอง อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ใส่ถ่าน
เขาใส่ถ่านมาให้ยังอ่ะ
ตรงนี้เป็นที่กด ใส่ถ่านมาหรือยังไม่รู้ เดี๋ยวป้าลองดึงดูก่อน ตรงนี้เป็นแผ่น เป็นแผ่นสำหรับดึงถ่านออก ไหนลองดูซิกด เฮ้ย มีเสียงด้วย ไหนลองดูซิ ไหนลองยิงดิ ลองยิงนานๆเลย
เอาไว้เปลี่ยนสี เฮ้ย อ๋อ
ไหนเป็นยังไง ไหนลองยิงที่ยิงปลาที่ยิงได้ไหม
มันยิงแค่นี้แล้วมันก็ดับเอง
อ๋อเหรอไหนมาดูที่ ไหนขอป้าดูมั่ง
เฮ้ย
อ๋อโอ้ยกดนานๆเลยโอ้ อ๋อมีเสียงนานๆได้
มันก็ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อข้างหลังไม่มีอะไรหมุนแก๊กๆเฉยๆ
อ๋อข้างหลังเอาไว้หมุนให้มันกระพริบ
อ๋อ ไหนลองดูหน่อยสิ ปืนไดโนเสาร์ อันเล็กๆเลยนี่เท่าฝ่ามือสำหรับเด็ก
และ ป้าครับตอนถ่ายนี้เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันใหญ่มากนะ
ตรงนี้หมุนได้หมุนแก๊กๆแต่ไม่รู้ว่าหมุนไว้ทำไม
มันเปลี่ยนสีก็ไม่ได้นะ ข้างหลังเราไปทำอะไรอ่ะ
อันเล็กๆ
อันต่อไป
อ้าวสำหรับคลิปนี้ครับอันนี้เป็นปืนไดโนเสาร์สั่งมาจาก JD Central อันนี้ว่ากะจะมาเซอร์ไพรส์น้องไตตั้นวันเกิดนะเนี่ย เดี๋ยววันเกิดไตตั้นเดือนนี้แหละสิงหาคมวันที่ 21 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ป๊าป๊าจะซื้อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดไตตั้นให้ไตตั้นเอามาลองเล่นดูก่อนโอเคสำหรับคลิปนี้ ปืนไดโน สีเหลืองกับน้องไตตั้น อ้าว ไตตั้นต้อง bye bye ไปก่อนแล้วสำหรับคลิปนี้
นี่
bye bye คร
บัาย
บ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง สำหรับคลิปนี้ bye bye นะครับ
บา ย